ห็ดละโงกเห็ดอะไร เห็ดไข่เห็ดหน้าแดงเห็ดหน้าแหล่ อย่างนี้นะเห็ดหน้าขาวเห็ดน้ำหมาก โดยส่วนใหญ่แล้วเห็ดละโงกชอบเกิดถ้ามีเชื้อลงมาปุ๊บ มักบักหมมกันไว้นานๆนี่เป็นสิ่งที่ดีนะคุณโยมเราว่าในการปลูกป่าเนี่ยสัก เอาอย่างน้อยๆเนี่ยสัก หนึ่งไร่เนี่ยเราว่ามันเยอะเกินไปเอาสักงานหนึ่งก็พอละเนื้อที่เราไปเยอะเนี่ยงานหนึ่งก็เหลือเฟือแล้วนะ ปลูกต้นยางนา ห่างกันสัก สองเมตรห้าสิบหรือไม่งั้นก็สามเมตร นั่นแหละ พอต้นใหญ่แล้วขึ้นมาเนี่ยก็นั่นแหละเราว่าได้ใช้ประโยชน์ ไม่ต้องซื้อน้ำมันเลยทีนี้ นั่นแหละที่เราพูดถึงว่าไม่ต้องซื้อน้ำมัน แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้า เราเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์ตลอด น้ำมันเราใช้ตัวไหน ยางนา ถ้าเกิดใครมีแนวคิดเหมือนกับเราเนี่ยเราจะบอกว่า ชีวิตอย่างนั้นนะยั่งยืนมากไม่ธรรมดานะนี่เราบอกว่านี่โครงการพระราชพระราชดำริโครงการนี้เนี่ยเศรษฐกิจพอเพียง เราอยู่อย่างเพียงพอ ไม่ใช่ว่า เราไม่คิดนะเราคิดว่าถ้ามีเงินทุนเนี่ย เงินทุนเนี่ยมาจากไหนถ้าคนตั้งใจที่จะทำเนี่ยกล้าทำนะ ที่นาสามไร่นั่นคุณเอาไปเข้าสินเชื่อธนาคารได้เลย คุณต้องการทำอะไร นั่นแหละ เราเอาที่ของเราเนี่ยไปทำนี่ตัวนี้ เมื่อเราเนี่ยเอาไปเข้าตรงนี้เราต้องสามารถทำได้ บอกยังไงเขากินข้าวซุมื้อน่ะ เขาต้องเลี้ยงปลาให้มันใหญ่ไหมถ้าเขาเลี้ยงปลาบ่ใหญ่เขาคือสิบ่ได้กินข้าวเขาสิบ่ได้กินปลาเขาสิบ่ได้กินไข่ไก่ เนี่ยเลี้ยงเฉพาะเนี่ย ใช่คุณโยมป้ากันดานี่แหละลักษณะโครงการนี้ดีมาก ของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะนี่แหละโครงการนี้ ถ้าคุณโยมคิดแบบว่า อยู่อย่างพอเพียงเพราะว่าคนเรานี่นะ ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจคือเรารักสงบ ทำบุญแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เรามีปลาเราแบ่งปลาเรามีข้าวเราแบ่งข้าว เรามีไข่ไก่เราแบ่งไข่ไก่ให้คุณโยมจากการแบ่งกลับกลายเป็น เขาก็เห็นอกเห็นใจเขาก็มีการให้สตุ้งสตังมาเป็นค่าอาหารให้กับไก่เอาไปเอามาเราไม่ต้องไปเรียกร้องขายเลยเขามาซื้อถึงที่เหมือนคุณโยมพี่สาวทุกวันเขาไปซื้อถึงที่ นะ ลักษณะนี้เรามองดูว่านี่แหละอ๋อโครงการเราพูดถึงเรื่อง วิถีของธรรมชาติวิถีของการดำเนินชีวิต ของคนเรา เมื่อถึงเราถึงจุดอิ่มตรงนั้นการทำบุญ การทำบุญช่วยเหลือในพุทธศาสนาช่วยเหลือ องค์กรและต่างๆช่วยเหลือสังคมทีนี้มันจะตามมาทีหลัง เพราะไฟฟ้าเราไม่ได้ซื้อไม่ได้ใช้เสียค่าไฟฟ้าแม้แต่บาทเดียว submerse เราก็ดูดจากโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์ เรามีหม้อแบตเตอรี่เราก็เก็บไว้ใช้ในบ้านตู้เย็นพัดลมโทรทัศน์ ชาร์จแบตด้วยโซลาร์เซลล์ได้หมด ที่เราพูดมาถึงเนี่ยทั้งหมดทั้งมวล ประมาณไม่ถึงหนึ่งล้าน ที่เราพูดถึง นะ ถ้าเราค่อยๆเป็นค่อยไปเนี่ยเราว่าไม่ถึงหนึ่งล้าน กับเนื้อที่สาม สามไร่ที่เราพูดถึงจะดีมากนะ อันนี้พูดถึงเรื่อง แนวคิดของเราสมัยก่อนเราไม่มีเงินทุน นั่นแหละพอเราพอเราเราหลงระเริงอยู่ในเมือง ในเมืองเราเสียค่าอะไรค่าเช่าบ้านค่ารถไปทำงานค่าอาหารการกิน มื้อหนึ่งคาบหนึ่งว่าง่ายเนาะ คาบละหนึ่งร้อยสามคาบก็คือสามร้อย เช้าร้อยหนึ่งเที่ยงร้อยหนึ่งเย็นอีกร้อยหนึ่งสามร้อยค่ารถเมล์รถไฟฟ้ารถ แท็กซี่รถมอไซค์รับจ้าง ทั้งหมดทั้งมวลต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วคุณโยมคิดว่าเงินสี่หมื่นจะพอไหมกับเงินเดือน ขอเจริญสุขเจริญพรคุณโยมพี่บัวบุษบง คุณโยมแม่บัวบุษบงก็ได้เนาะ แต่เรียกติดปากมาเรียกพี่แล้วจะได้อายุน้อยๆลง <laughs> ผู้เรียนนะจ๊ะเออเอาเอาอืม นั่นแหละนานๆทีได้เจอกัน มีแต่แวะแวะไปหาส่วนใหญ่ก็จะไปแวะไปทักไปทายหลังบ้าน คุณโยมพี่บัวบุษบง ตอนนี้พายุฝนกำลังลงมา นั่นแหละ ก็พูดถึงเรื่องนี่แหละเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเพียงพอเป็นแนวคิดที่ดี นะ ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นใช่ไหมล่ะเราช่วยเหลือตัวเองได้ นะในสังคมของเรานี่